เอาข้ออื่นดีกว่า
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจในตัวปัญหาของธรรมะ นี้จะว่าอย่างไรครับ
ไม่มีความรู้ความเข้าใจในตัวปัญหาของธรรมะ ใครมันฟังถูก ตัวปัญหาของธรรมะ เขามีคำขยายความว่ายังไงเกี่ยวข้อนี้
ที่เกี่ยวกับโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรมตามแบบอภิธรรมที่กล่าวถึงจำนวนจิตเจตสิก
อืมถ้าอย่างนี้ก็ค่อยชัดหน่อยปัญหามันชัดหน่อย ไม่มีความรู้ความเข้าใจในตัวธรรมะ ที่กล่าวตามแบบอภิธรรม มีหลักจำนวนจิตจำนวนเจตสิก เรื่องอภิธรรมมันเป็นเรื่องถ้าพูดไปมันก็เป็นการทะเลาะกับอภิธรรม เราก็ถือว่าอภิธรรมไม่ได้อยู่ในรูปของพระพุทธวจนะ เอาพระพุทธวจนะไปอธิบายเอาตามความพอใจความเห็นของตัวเองเรียกว่าคัมภีร์พระอภิธรรม เราถือว่าคัมภีร์อภิธรรมเหล่านี้ยกไปทิ้งทะเลเสียหมดก็ได้โลกนี้ก็ไม่ขาดอะไรไป เหลืออยู่แต่วินัยกับสุตตันตะก็พอ เราจึงอธิบายหลัก ทุกข์และหลักความดับทุกข์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแบบของ ตามหลักของ ปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตา คัมภีร์อภิธรรมเอาเรื่องปฏิจจสมุปบาทไปอธิบายใหม่ ก็ยิ่งไม่ไม่ไม่มีความกระจ่างและน้อยน้อยน้อยกว่าที่มีอธิบายอยู่แล้วในสุตตันตปิฎก พูดได้ชัดว่าเรื่องความดับทุกข์ที่คัมภีร์อภิธรรมเอาไปอธิบายนั้นมีน้อยน้อยกว่าที่มีอยู่ในสุตตันตปิฎก เพราะเขาเอาไปอธิบายในแง่ที่มันเฟ้อ คือเฟ้อในทางปรัชญา เฟ้อในทางอักษรศาสตร์ เฟ้อในทางตรรกะเฟ้อในทางอะไรหลายๆอย่างซึ่งไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ ดังนั้นเราจึงไม่สนใจเพราะว่ามันไม่เกี่ยวการปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ เราสงวนไว้แต่เรื่องปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์เท่าที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกมันมากท่วมท้น กว่าที่ไปอธิบายในอภิธรรมปิฎก ตัวหนังสือ ในอภิธรรมปิฎกอาจจะมากหรือมากกว่า หรือเท่ากันก็ตามใจเถอะ แต่ว่าไอ้เนื้อหาแล้วมันไม่มีมันมามีอยู่ในคัมภีร์สุตตันตปิฎก ซึ่งเป็นต้นตอ ที่พวกอภิธรรมยืมคำไปอธิบายเป็นรูปอภิธรรมปิฎกอย่างเฟ้อ นั่นเราไม่ชอบเฟ้อเราไม่ชอบเกิน เราชอบที่ตรงไปตรงมา เท่าที่มันจะดับทุกข์ได้ นั่นขอให้สนใจเรื่องความดับทุกข์มีอยู่พร้อมแล้ว ในพระสุตตันตปิฎกซึ่งมีพระวินัยเป็นเบื้องต้น จึงขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคัมภีร์อภิธรรมปิฎกทั้งหมดนั้นเอาไปทิ้งทะเลเสียก็ได้โลกนี้ก็จะไม่ขาดอะไรไปนอกจากความเฟ้อ ถ้าอยากจะเฟ้อเรื่อง ปรัชญาเรื่องตรรกวิทยาเรื่อง อักษรศาสตร์ทำนองนี้แล้วก็ได้คัมภีร์อภิธรรมปิฎก มันยังมีประโยชน์และมีประโยชน์อย่างยิ่งในแง่นี้แต่มันไม่ได้พูดถึงความดับทุกข์ ถ้าพูดถึงความดับทุกข์แล้วเอาคัมภีร์อภิธรรมทั้งหมดนี้ไปทิ้งทะเลเสียก็ได้ ในโลกนี้ก็จะไม่ขาดอะไรไปในเรื่องที่เกี่ยวกับความดับทุกข์